สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนพญาไทค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานน่ารักน่ารักมาให้เด็กๆได้อ่านร่วมกันหนึ่งเรื่องค่ะ นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ยักษ์ปลดทุกข์ค่ะ เด็กๆสามารถอ่านตามครูไปได้เลยนะคะ วันจันทร์ถึงศุกร์ ยักษ์ปลดทุกข์ทุกวัน สุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ ยักษ์แผลงฤทธิ์ตดสนั่น ดวงอาทิตย์เหม็นตด ฟ้าสลดไม่หะฤหัน พยัคฆ์กับราชสีห์สลบคาที่ใต้เถาวัลย์ เทวดาชมนางฟ้าว่าช่างสวยลาวัลย์ จบไปแล้วค่ะสำหรับนิทานเรื่อง ยักษ์ปลดทุกข์ เด็กๆสังเกตคำศัพท์ที่อยู่ในนิทานเรื่องนี้ค่ะ มีข้อสังเกตอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ คำที่คุณครูได้ทำเป็นตัวหนังสือสีแดงไว้ แต่ละคำนั้นมีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเอาไว้นั่นเองค่ะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเรื่องของคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆลองช่วยครูเอ๋คิดก่อนนะคะว่า ระหว่างทัณฑฆาตกับตัวการันนั้น มันเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ ทัณฑฆาตนะคะ อ่านว่าทันทะฆาต ซึ่งทันทะนั้นมีความหมายว่าไม้หรือแท่งค่ะ และส่วนคำว่าฆาตนั้น มีความหมายว่าฆ่าหรือทำลาย เพราะฉะนั้นทัณฑฆาตจึงหมายความว่า ไม้ที่ใช้ในการฆ่าเป็นชื่อเครื่องมือสำหรับฆ่าเสียงพยัญชนะหรือสระนั่นเองค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆ ทีนี้มาดูตัวการันกันค่ะ ตัวการันหมายความว่า รูปพยัญชนะหรือสระที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับเอาไว้จึงไม่ออกเสียง เรามาดูนะคะว่าในส่วนของทัณฑฆาตนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสามารถฆ่าเสียงพยัญชนะหรือสระได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสามตัวเลยค่ะ และเมื่อเราใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับไปบนพยัญชนะ หรือสระนั้นๆแล้ว พยัญชนะหรือสระเหล่านั้นจะไม่ออกเสียงนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ถ้าเราฆ่าเสียงหนึ่งเสียงหรือหนึ่งตัวค่ะ เช่นคำว่าโทรศัพท์ค่ะ เราจะอ่านว่าโทร ศัพท์ ไม่อ่านออกเสียงทอทหารนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเอาไว้นะคะคำต่อไปคำว่าไปรษณีย์เราก็จะอ่านว่าไปรษณีย์ไม่อ่านออกเสียงยอยักษ์ เพราะว่ายอยักษ์ถูกเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะตัวอย่างของการถูกฆ่าสองตัวนะคะ ยกตัวอย่างคำเช่นคำว่าวิทยาศาสตร์ เราจะอ่านว่าวิทยาศาสตร์ ไม่อ่านออกเสียงต่อเต่ากับรอเรือ เพราะว่าถูกเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเอาไว้หรือว่าค่าเสียงนั่นเองนะคะคำต่อไปสุราษฎร์ธานีค่ะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ เราจะอ่านว่าสุราษฎร์ธานี ไม่อ่านออกเสียงดอชดากับรอเรือ เพราะว่าถูกเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อไป ค่าสามตัวนะคะ คำว่าลักค่ะ เราจะอ่านว่าลักนะคะ ไม่อ่านออกเสียงพยัญชนะถึงสามตัวด้วยกันค่ะ คือสอฤษีมอม้า แล้วก็นอนเนนค่ะ และคำต่อไปนะคะคำว่ากษัตริย์ค่ะ เราจะอ่านว่ากะษัตริย์นะคะ ในส่วนของคำนี้เราไม่อ่านออกเสียงรอเรือสระอิ แล้วก็ยอยักษ์นะคะ ไม่อ่านออกเสียงทั้งพยัญชนะและสระนั่นเองค่ะ ทีนี้ในส่วนของทัณฑฆาตและตัวการัน ระหว่างสองตัวนี้สรุปแล้วคือไม่ใช่สิ่งเดียวกันนั่นเองนะคะเด็กๆ ตัวการันค่ะ หมายความว่าอักษรที่อยู่ตัวสุดท้ายนะคะ หมายถึงอักษรตัวที่หนึ่งถึงสาม ตัวที่อยู่ท้ายพยางค์ซึ่งจะไม่ออกเสียงเพราะว่ามีทัณฑฆาตกำกับเอาไว้ค่ะ เราเรียกอักษรที่ถูกทัณฑฆาตฆ่าเสียงว่าตัวการันนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราใส่เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเอาไว้นะคะ เรามาดูตัวอย่างคำค่ะ เช่นคำว่าอาทิตย์ นะคะ ในส่วนที่เครื่องหมายทัณฑฆาตก็จะอยู่บนยอยักษ์ค่ะ และตัวการันก็คือตัวยอยักษ์นั่นเอง คือพยัญชนะที่ไม่ออกเสียงค่ะ คำว่าจันทร์นะคะ เครื่องหมายทัณฑฆาตจะอยู่บนรอเรือค่ะ แต่เวลาเราอ่านออกเสียง เราไม่อ่านออกเสียงทอทหารกับรอเรือ เพราะว่า ทอทหารกับรอเรือคือตัวการันค่ะ และถูกเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับเอาไว้นั่นเองนะคะ ดูนะคะคำว่าอาทิตย์ค่ะ เห็นไหมคะ ยอยักษ์คือตัวการัน เวลาเราอ่านเราจะอ่านว่ายอกาลันค่ะ หมายถึงตัวยอยักษ์ซึ่งไม่ออกเสียง เพราะว่ามีทัณฑฆาตกำกับไว้ค่ะ เช่นเดียวกันเลย ถ้าเป็นคำว่าจันทร์ค่ะ เราจะอ่านว่าทอรอการัน หมายถึงว่าตัวทอทหารและรอเรือจะไม่ออกเสียง เพราะว่ามีทัณฑฆาตได้กำกับเอาไว้นะคะ รวมทั้งคำว่ากษัตริย์ค่ะ เราจะอ่านว่ารออียอการันค่ะ เพราะว่ารอเรือสระอีแล้วก็ยอยักษ์จะไม่ออกเสียง เพราะว่ามีทัณฑฆาตกำกับไว้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทัณฑฆาตก็คือเครื่องหมายที่ใช้คาดตัวอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงนั่นเองค่ะ และตัวการันก็คือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง เพราะว่าถูกเครื่องหมายทัณฑฆาตคาดเสียงหรือว่ากำกับเอาไว้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาถึงช่วงเวลาที่เด็กๆจะต้องฝึกสมองประลองปัญญากันแล้วค่ะ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตของคำต่อไปนี้ แล้วก็เขียนคำอ่านนะคะ ซึ่งแบบฝึกนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานภาษาไทยชุดภาษาเพื่อชีวิตทักษะภาษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ อยู่ในหน้า หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ เด็กๆลองทำกันนะคะ และมาสู่ช่วงต่อไปค่ะ เรายังมีใบงานอีกหนึ่งใบงานนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกคิดค่ะคำที่มีเครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับ หรือว่าคำที่มีตัวการันนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆได้ยกตัวอย่างค่ะ จะได้ลองฝึกดูนะคะว่าเรารู้จักคำเหล่านี้บ้างไหม ให้เทคนิคนิดนึงนะคะ เด็กๆสามารถหาคำเหล่านี้ได้จากหนังสือเรียนทุกรายวิชาเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ ในช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณครูก็ได้มี คิว อาร์ Code นะคะ ในส่วนของการแบ่งปันให้กับเพื่อนครูค่ะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามบริบทของห้องเรียนของคุณครูได้เลยนะคะ รวมทั้งผู้ที่สนใจด้วยค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะ ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ